สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา อัปเดตสถานการณ์รักของคุณมากันที่คนรอรักเก่าค่ะ คนรักเก่าจะกลับมาไหมควรรอหรือควรพอแค่นี้ สถานการณ์ความรักนี้มันจบสิ้นลงโดยสิ้นเชิงแล้วหรือยัง รอแล้วจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะโอเคไหมมากันที่ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ เรามาดูกันสิว่าสถานการณ์ main energy หลักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ โอ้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 10 ดาบ <laughs> กำลังมองหาความรักอยู่หรอคะกำลังมองหา อะไรอยู่10 ดาบทำไมมี10 ดาบอยู่ตรงนี้ มีคนรัก มีความรัก The Devil แม่เจ้า อ่ะ เหมือนคุณกำลังเลบางสิ่งบางอย่างอยู่ค่ะ อารมณ์ความรักเนี่ยอยากได้ความรัก แต่ความรักนี้มันไม่ใช่เป็นคุณที่เป็นเจ้าของหรือเปล่าคะ ความรักที่มีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องของการทำงานในเรื่องของเงินในเรื่องของชีวิตหรือเปล่า ความรักที่ดูเหมือนมันไม่มีทิศทางในความสัมพันธ์หรือเปล่า คุณรู้สึกเสียอกเสียใจกับความสัมพันธ์ เราไม่รู้ว่าเรารักเขาเขารักเราหรือเปล่า มันเป็นรักเป็นที่เป็น มันเป็นไปไม่ได้หรือเปล่า มองดูสถานการณ์คุณนะคุณกำลังเคว้งคว้างอยู่ค่ะกำลังเคว้งคว้างกำลังมุ่งมั่นกับสิ่งบางสิ่งบางอย่าง การมุ่งมั่นไปข้างหน้า เพื่อไขว่คว้าหาในบางสิ่งบางอย่างที่คุณเองเนี่ย หาความรักหาคนเข้าใจ หาการเติมเต็ม แต่สิ่งที่คุณได้รับมันไม่ใช่เลยนี่ สิ่งที่คุณได้รับคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในการที่คุณมุ่งมั่นไปในชีวิตเนี่ย การที่คุณจะไขว่คว้าคนคนนี้ไว้เนี่ย มันทำให้คุณสุข หรือทำให้คุณเป็นทุกข์กันแน่ จริงๆคุณอาจจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าในความสัมพันธ์นี้ มันไม่ได้สวยหรูค่ะ มันไม่ได้มีความสุขแน่ๆ บางทีอาจจะอยู่ในประเด็นของการที่คุณจะเลือกว่าคุณจะเลือกทางไหน อะไรความรักแบบไหนหรือคนแบบไหนที่คุณกำลังค้นหาหรือต้องการกันแน่ แต่คุณรู้ใจของคุณเองว่าคุณต้องการคนคนนี้มากๆ แต่เขาอาจจะไม่ได้ต้องการคุณก็ได้ไม่งั้นคุณไม่เสียใจ10 ดาบนอนจมกองเลือดอยู่ตรงนี้หรอก อารมณ์ความรู้สึกของคุณอาจจะอยู่ในความรู้สึกที่ว่าต่อให้เราอยากได้ไขว่คว้ากับคนคนนี้ แต่คนคนนี้เขาไม่ได้ อยากได้เราหรือเปล่า เขาไม่มีสถานะให้เราหรือเปล่า คุณอยากได้มาก ความรู้สึกต้องการมาก อยากได้มากกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ พอๆกับอยากเลิก พอๆกับอยากอยู่ คุณอาจจะดีลกับคนที่เขาเป็นครูบาอาจารย์ค่ะ คนที่เขาเป็นที่ปรึกษา คนที่เขามีความรู้ความสามารถแนวแนวการศึกษา แนวแนวผู้ใหญ่ แนวแนวคนที่ มีวุฒิภาวะสูง ความสัมพันธ์ที่ไม่รู้จะเดินทางไปในทิศทางไหนค่ะ มองถึงความรักคุณอาจจะมองถึงความรักหรือเปล่า มองถึงความช่วยเหลือ มองถึงการเอื้อประโยชน์ต่อกันไหม ทำไมรู้สึกถึงความรักที่มีความเจ็บปวด มีความผิดหวัง มีความเสียใจ เพราะไม่ได้เป็นที่หนึ่งเหรอ เพราะไม่มีสถานะเหรอ เพราะไปเรื่อยๆแบบไม่มีตัวตนหรือเปล่าคะ น้ำกรกฎมีนพิจิก จริงๆคุณรู้ตั้งแต่แรก แต่การตั้งรับของคุณที่คุณรู้นั้น บางสิ่งบางอย่างมันเป็นการตั้งรับแบบควบคุมไม่ได้ เช่นใจที่มันสามารถควบคุมไม่ได้ จริงๆเราอาจจะตั้งรับกับความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ตั้งรับ มีเหตุมีผล มีการตั้งรับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันอยู่นอกเหนือจากที่เราคิดไว้มากเลยอะคนรอรักเก่า คนรักเก่าจะกลับมาไหมคะ The Death เลยนะ The Death การจบการเริ่มต้นใหม่ เขากับคุณเป็นคนที่มีความเป็นตัวตนกลับสิทำไมจะไม่กลับล่ะ กลับมากี่ครั้งแล้วไปขอพรที่ไหนมาไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนมา ก็ยังคงกลับไปกลับมานั่นแหละแต่ก็ยังคงมีความรู้สึกถึงการ ประชดประชันกันนะคะ คือต่อให้ความสัมพันธ์ไม่ดีแค่ไหนก็ตามอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักที่เป็นความลับไป หรือคนที่คุณไปดิวเขาหน้าตาดีมีสังคมดีชีวิตดีถามว่าเขาอยากกลับมาไหม ถ้าคุณยอมค่ะถ้าคุณยอมในความสัมพันธ์นี้ยังสามารถมองไปถึงทิศทางใช่ทิศทางความสัมพันธ์ได้ก็ยังกลับมาค่ะ ถ้าไม่เข้าอกเข้าใจกันทำให้กันต้องเสียใจ ทะเลาะกันบาดหมางกันก็ยังมีโอกาสกลับคืนมาค่ะกลับมาแล้วจะเป็นไงล่ะ กลับมาแล้วจะเป็นยังไง อาจารย์มองว่าใครบางคนมีเจ้าของอยู่แล้วคุณมีคู่แล้วหรือเขามีคู่แล้วหรือต่างคนต่างมีคู่กลับมาแล้วจะเป็นอย่างไรกลับมาแล้วก็เป็นความรักที่เรายังมีกันและกันแต่เราไม่สามารถเลือกกันได้ สองคนต่างคนต่างมีหน้าที่ไหมคุณก็มีหน้าที่ของคุณเขาก็มีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับครอบครัวของเขาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ต้องตระหนักก็ต้องทบทวนดีๆว่ารักนี้เลือกไม่ได้รักนี้เขาไม่เลือกรักนี้ชัดเจนไม่ได้รักนี้ยังเป็นรักที่เราควรจะรักตัวเองมากๆดีกว่าไหม บางทีคุณก็คิดแหละคุณก็คิดว่าการกลับมารักตัวเองคุณอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาหรอกเขาก็คิดเหมือนกัน เพียงแต่ว่าพอความมั่นอกมั่นใจตรงนั้นน่ะพอคิดไปแต่สิ่งสุดท้ายมันคือทำไม่ได้ไง มันคือทำไม่ได้ อารมณ์คือ มันทำไม่ได้ คิดได้แต่ทำไม่ได้ ยังกลับมา ยังอยากอยู่ตรงนี้ ยังอยากมีกันและกัน ถึงแม้นการมีกันและกัน ถึงแม้นการตัดกันไม่ได้ก็ตาม เป็นปัญหาสำหรับคุณสองคนมากๆนะ แต่ว่าคุณสองคนก็ยังมีใจที่ต้องการซึ่งกันและกัน แต่ความต้องการในใจที่เราอยากมีกันไว้กับการอยู่ในสังคม มันไม่ใช่ที่หนึ่ง กลับมาแล้วก็เหมือนเดิม แต่ก็มีความสุขที่เราไม่ได้สูญเสียใครไปค่ะ เพราะใจที่คุณยังสองคนยังคง คือบางคนก็พยายามจะรักษาระยะห่าง บางคนก็พยายามรักษาความสัมพันธ์ บางคนก็รู้ทั้งรู้แหละว่าในความสัมพันธ์นี้จะจบลงที่ตรงไหน แต่ขอให้มีกันและกันไว้แบบนี้ได้ไหมอ่ะ อารมณ์ประมาณเนี้ย เหมือนยอมรับ ปากบอกยอมรับ แต่จริงๆการกระทำมันยอมรับได้จริงๆหรือ มันเครียดนะ มันทุกข์นะ ความรักที่เป็นความลับก็ยังต้องเป็นความลับต่อไป แต่ให้ระวังความลับของคุณจะถูกเปิดเผยด้วยค่ะ ความลับที่ดูเหมือน อาจจะถูกเปิดเผยก็ได้นะคะ คุณสองคนจะจบกันแค่นี้ไหม มันจะจบกันไหม ไม่จบหรอก ไม่จบหรอกค่ะ ถ้าต่างคนต่างเว้นระยะห่าง แล้วถอยออกมาคนตรงกลาง ถอยออกมาหาจุดร่วมกัน ไม่จบค่ะ มันยังมีโอกาสปรับความเข้าใจ ยังมีโอกาสมองถึงการ balance ความสัมพันธ์ว่าไม่ให้รักมากเกินไป ไม่ให้หลงมากเกินไป ไม่ให้ความต้องการที่มากเกินไปของอีกฝ่าย ให้ปรับ balance กันได้ มันก็สามารถไปต่อได้ ไม่ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนก็ตาม คุณสองคนยังหวงแหนยังเก็บกอด ยังอยากมียังต้องการความสัมพันธ์นี้อย่างมาก มากเลยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในความสัมพันธ์นี้เนี่ยคุณรู้ทั้งรู้อยู่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในการกลับมา เพราะบางคนการกลับมาเวลามีเรื่องมีความบาดหมางกัน ในการกลับมาก็ไม่ได้พูดถึง หรือไม่ได้แก้ปัญหาที่เกิดขึ้น ก็ละเลยแล้วก็ ไม่อาจจะไม่พูดถึงความขัดแย้งที่ผ่านมา เพราะกลัวเกินไป พอพูดถึงความขัดแย้งที่ผ่านมาเราก็ลงรอยกันไม่ได้ เพราะทิศทางในความคิดของคุณสองคนมันต่างทิศต่างทางกันแล้วอะ เขาอยากเลิกกับเราจริงๆไหมอะ เขาอยากเลิกกับเราจริงๆไหม เขาอยากเลิกกับเราจริงๆไหมคะ เขาคนนั้นเขาอยากเลิกนะ เขาก็อยากเลิกแต่อารมณ์ของเขาคือไหลคั่ว3 นาที 4 status ค่ะบางทีก็อยากเลิกไม่ไว้ใจไม่สบายใจไม่อยากอยู่ต่อแต่ในบางครั้งในบางทีก็รู้สึกถึงมีไว้ก็ดีไม่มีแล้วมันทุกข์ แต่การมีไว้ต้องดีกว่านี้ การมีไว้ต้องเติมเต็มความสุขซึ่งกันและกันเขาอยากมีคุณไว้ค่ะแต่อยากมีแบบว่า ให้เข้าอกเข้าใจกันพากันไปในทิศทางที่มีความสุขให้มองถึงพลังงานบวกๆแต่ไม่เอาดราม่ากับชีวิตไม่เอาพลังงานที่ถ้าเจอพลังงานที่แบบกดดันซึ่งกันและกันมีความเห็นแล้วทะเลาะกันอยู่บ่อยๆแบบเนี้ยถ้าอยู่ในสถานการณ์สภาวะแบบเนี้ยจิตใจร่างกายไม่ดีอ่ะก็อยากจะตัดแต่จริงๆตัดแล้วก็ตัดไม่ได้พอหายโมโห พอคิดได้ก็ยังอยากกลับไปคืนดีกันอยู่ดีอ่ะ มันมองถึงความสัมพันธ์แบบนั้นนะวนค่ะ จบละไพ่ของการวน วนแล้ววนอีกวนอยู่นั่นแหละวนมากี่ครั้งกี่รอบกี่หนในระยะเวลากี่ปีต้องถามตัวคุณดีก็ต้องถามตัวคุณดูนะ น้ำคุณวนกับความสัมพันธ์คุณวนกับความคิดคุณวนเวียนกับคนนี้คุณวนเวียนกับอดีต คุณกำลังวนเวียนอยู่กับอะไร หลุดมาจากวังวนเหล่านี้ได้หรือยังคะ วังวนที่คุณเป็นคนสร้างขึ้นมาวังวนแห่งความคิดของคุณเอง ซึ่งคิดเท่าไหร่คำตอบสุดท้ายมันก็กลับไปอยู่ณปัญหาเดิมทุกครั้ง นะจ๊ะโอเคไหม อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ